สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ หก กันยายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ นักข่าวอ้างโด้ตัวจริงบู๊สาลิกาดงในช่วงวันเสาร์นี้ โดยทอมแม็กเดอร์มอตนะฮะนักข่าวคนดังได้เผยไปว่าคริสเตียโน โรนัลโดจะเริ่มต้นซ้อมที่แคริงตันในวันพฤหัสบดีนี้และก็จะมีชื่อเป็นตัวจริงในเกมกับทางนิวคาสเซิลในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ถึงนี้อีกด้วยนะ ซึ่งสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสรายนี้เดินทางถึงแมนเชสเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาแต่ต้องกักตัวตามมาตรการการป้องกันด้านสาธารณสุขของอังกฤษถึง ห้า วันซึ่งหากโรนัลโดคนนี้ตรวจหาเชื้อโควิดแล้วผลเป็นลบสองหนก็จะสามารถร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ซึ่งทางแม็กเดอร์ม็อกรายงานมาว่าแข้งวัยสามสิบปีรายนี้จะร่วมซ้อมที่แคริงตันในวันพฤหัสบดีนี้เลย โดยนอกจากนี้นักข่าวคนดังนั้นยังอ้างถึงผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าอดีตแข้งจูเวนตุสจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่ทีมจะเจอกับทางนิวคาสเซิลในวันเสาร์ที่ถึงนี้กันอีกด้วยนะ นะนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะนักข่าวได้อ้างว่าโดนั้นตัวจริงบูสาริกาดงในวันเสาร์นี้อย่างแน่นอนต้องรอลุ้นกันก็แล้วกัน แล้วมาดูข่าวต่อมากันกันครับ ลินการ์ดรับเลือกดีใจ ถ้าแบบทางโรนัลโดในการต้อนรับเขาเข้าคืนสู่ถิ่นแมนยูอีกครั้ง โดยทางเจสซี่ลินการ์ดยอมรับว่าตนนั้นเลือกแสดงท่าดีใจตามคริสเตียโน โรนัลโดเพื่อเป็นการต้อนรับการกลับมาคืนสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอีกครั้งหลังเจ้าตัวจัดการเบิ้ลประตูในเกมพาทีมชาติอังกฤษถล่มอันดอร่าไป สี่ต่อศูนย์ โดยเจสซี่ลินการ์ดมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์นั้นได้กล่าวยอมรับมาว่าตน ทำท่าดีใจของคริสเตียโน โรนัลโดแข้งรุ่นพี่ปีศาจแดงมาผสมกับท่าดีใจของตัวเองหลังทำประตูได้ในเกมคัดเลือกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่อังกฤษเอาชนะอันเดราไป สี่ต่อศูนย์ เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยลินการ์ดคนนี้ได้รับโอกาสจากทางเกเรตเซาเกตกุนซือสิงโตคำรามให้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมดังกล่าวและเจ้าตัวนั้นก็เหมาสองประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์พาทัพทรีไลออนคว้าชัยชนะได้สำเร็จในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามนอกจากฟอร์มอันสุดยอดของลินการ์ดแล้วสิ่งที่ทำให้แฟนฮือฮาก็คือการที่แข้งไว้เปียรายนี้นำมาท่าดีใจของตนเองที่เป็นเอกลักษณ์อย่างทาง J-Lingz มาผสมกับท่าดีใจของทางโรนัลโดนะฮะจนเกิดเป็นกระแสไปทั่วโลกออนไลน์ณเวลานี้ โดยหลังจบเกมลินการ์ดคนนี้ก็เผยกับทาง บีอิงสปอร์ต สื่อกีฬาชื่อก้องมาว่ายอมรับว่าตนเองนั้นได้นำท่าดีใจของแข้งรุ่นพี่มาผสมกับท่าดีใจของตนเองทั้งผมและก็เมสันเมาส์ต่างคิดท่าฉลองดีใจในสัปดาห์นี้และแน่นอนว่าเรานั้นนำท่าดีใจของผมมาผสมกับทางคริสเตียโน โรนัลโดซึ่งเป็นสิ่งที่ผมบอกไว้เลยว่าจะทำอย่างแน่นอน มันเป็นของขวัญเล็กน้อยสำหรับทางโรนัลโดคนนี้แต่ก็นั่นแหละครับเขาจะปรับตัวได้อย่างรวดเร็วและเขาจะช่วยทีมของเราได้มากโขเลยทีเดียว อันนั้นผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เอเจนต์ของดอนนี่ฟานเดอร์บีกสวนกระแสมองต่างจากแฟนบอลที่เชื่อมาว่าการกลับมาแมนยูของทาง ซี อาร์ เซเว่น นั้นจะเป็นผลดีกับทางทีมอย่างแน่นอน โดยการที่ทางกุยโดอาเบิร์ตเอเจนต์ของดอนนี่ฟานเดอร์บีกได้ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงการกลับมา ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นคงจะไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีของทางฟานเดอร์บีกอย่างแน่นอน เนื่องจากจะยิ่งทำให้นักเตะในสังกัดนั้นมีโอกาสลงสนามน้อยลง โดยทางอัลเบิร์ตได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อในประเทศเนเธอร์แลนด์มาเอาไว้ว่าการกลับมาของโรนัลโดนั้นเป็นข่าวร้ายสำหรับเขา โดยเนื่องจากป็อกบาจะขยับไปเล่นฝั่งซ้ายของแดนกลาง และนั่นหมายความว่าจะมีคนมาทับตำแหน่งของฟานเดอร์บีกมากยิ่งขึ้นนะ เราได้พูดคุยกับทางบอร์ดบริหารและก็โซชาแล้ว และก็ดูเหมือนว่าเขานั้นจะปล่อยเราไปอยู่กับทางเอเวอร์ตัน แต่ทันใดนั้นเขาก็โทรกลับมา และบอกว่าเขาให้เรานั้นกลับมาซ้อมในวันพรุ่งนี้ นั่นหมายความว่าเราไม่ได้ย้ายไปไหน นักเตะในการดูแลของผมย้ายไปอยู่กับทางแมนยูเพื่อจะเล่นแค่ศึกคาราบาวคัพกับทาง เอฟ เอ คัพหรือแค่ฟุตบอลยุโรป โดยตอนนี้เขาคนนี้ต้องการจะมาอังกฤษเพื่อจะเล่นในทางภารกิจ ผมต้องการจะให้ทีมให้มีโอกาสนักเตะของผมเดี๋ยวนี้ อย่างที่ทราบกันดีมาว่าฟันเดอร์บีคนนี้ย้ายจากทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม มาร่วมทัพแมนเชสเตอร์ในซีซั่นที่ผ่านมา แต่ต้องพบกับทางฤดูกาลที่น่าผิดหวัง เพราะเจ้าตัวนั้นไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้เลย อีกทั้งยังนั่งสำรองตลอดทั้งปี และสโมสรก็ไม่ปล่อยให้ย้ายออกไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอีกด้วย และทำให้เจ้าตัวนั้นต้องนั่งสำรองกันต่อไป นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ผู้เล่นอีกหกคนที่ย้ายมาแมนยูพร้อมกับทางลุคชอในปี สองพันสิบสี่ แต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง โดยงานนี้นะผมทางเดวิดมอยล้มเหลว และก็แมนเชสเตอร์นั้นต้องเผชิญกับฤดูกาลที่ไม่มีแฟนฟุตบอล เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ถึงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ โดยการกอบกู้ทีมชุดสุดท้ายของทางเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันขึ้นมาใหม่จึงเป็นเรื่องที่รอช้าอยู่ไม่ได้อีกต่อไป ซึ่งซัมเมอร์ปี สองพันสิบสี่ จะเป็นช่วงเวลาที่วุ่นวายเลยทีเดียวสำหรับทางหลุยส์ฟันเกาและก็ทางบอร์ดบริหารของสโมสร โดยลุคชอเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกเซ็นสัญญาเข้ามา เขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคตลอดหลายปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้การนำทีมของโจเซ่ มูรินโญ่ แต่นักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ก็ได้พัฒนาตนเองจนเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายดีที่สุดของทางฟุตบอลอังกฤษไปแล้วณปัจจุบันนี้ ซึ่งเจ็ดปีต่อมาเรามาดูผู้เล่นอีกหกคนนะครับที่ย้ายเข้ามาพร้อมกับเข้ามากันว่าแต่ละคนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันด้วยที่คนที่หนึ่งกันก่อนครับกัน อันเดเอเรล่า โดยการที่ผู้เล่นคนแรกในยุคของฟันเก่าที่ย้ายมาจากทางแอตเลติกบิลเบาช้าไปหนึ่งปีเพราะเรื่องของเอกสารและการเจรจาเล็กๆน้อยๆที่ไม่ลงตัว เขาคนนี้ลงเล่นทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นัดใน ห้า ฤดูกาลที่สโมสร พร้อมกับคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ ลีกคัพ และก็ยูโรปาลีก ก่อนจะย้ายไปปารีสแซงต์แชร์แมงหลังจากที่สัญญาหมดลง ซึ่งมิดฟิลด์รายนี้ไม่ใช่ผู้เล่นที่มีพรสวรรค์มากที่สุด แต่แฟนบอลของแมนยูก็รู้สึกอุ่นใจทุกครั้งที่เขาลงสนาม เพราะความแรงกายและก็แรงใจที่เกินร้อยของเขานั่นเอง เจ้ามาคนที่สองก็จะเป็นวานจาเมเรนโควิชซาวิช น้องชายของกองกลางของทางลาซิโอถูกดึงตัวมาร่วมทีมนะฮะพร้อมจะปล่อยตัวกลับไปให้ต้นสังกัดที่ลีกเซอร์เบียยืมตัวไปใช้งานจนหมดฤดูกาลโดยตลอดสองปีเขาคนนี้ไม่เคยได้รับโอกาสในการลงสนามเลยแม้แต่เกมเดียวก่อนจะถูกขายต่อไปให้กับทางเรเชียกอร์เดนช์ในปี สองพันสิบหก โดยปัจจุบันเขาคนนี้เป็นผู้เล่นของโตริโนแต่ก็ได้มีโอกาสลงเฝ้าเสาในลีกไปแค่เกมเดียวเท่านั้นและก็ถูกปล่อยยืมมาโดยตลอด เจ้าหมาคนที่สามก็จะเป็นมาร์กอส โรโฮ โดยหลังจากที่สร้างความประทับใจกับทางอาร์เจนตินาแล้วในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ โรโฮคนนี้ก็ได้ย้ายมาด้วยค่าตัวอยู่ที่ สิบหก ล้านปอนด์จากทางสปอร์ตักมอสโกโดยอาการบาดเจ็บของชอในช่วงแรกทำให้เขามีโอกาสลงเล่นบ่อยขึ้นในตำแหน่งแบ็กซ้ายแต่ฟอร์มของเขาก็นับว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะซึ่งหลังผ่านอาการบาดเจ็บมานับครั้งไม่ถ้วนในที่สุดแล้วโปรโฮนั้นตัดสินใจย้ายกลับโบคาจูเนียร์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ถึงนี้ เจ้าหมาคนที่สี่ก็จะเป็นอังเคลดิมาเรีย โดยเวนบรูนี่เคยบอกกับทางสื่อจอมแฉของสื่อผู้ดีอังกฤษมาว่าเมื่อเขามาอยู่ที่แมนยูผมจำได้เลยว่าหลุยส์ฟันเกาพูดกับทีมมาว่าเขาเป็นคนเดียวที่ได้รับอนุญาตให้เลี้ยงบอลได้ โดยเขาอาจจะเป็นดาวเด่นของแมนยูแต่ตอนนั้นเรานั้นกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเล็กน้อยและมันก็ยากสำหรับเขาที่จะปรับตัวได้เขามีลูกเล็กๆและก็มีคนพยายามปล้นเขาผมจำได้ว่านั่นทำให้เขาและครอบครัวของเขาสั่นคลอนจริง แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ควรจะทำได้ดีกว่านี้เมื่อเทียบกับค่าตัวที่สูงถึง ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านปอนด์แถมยังไม่นับเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากย้ายไปที่เปแอสเชอีกนะ ต่อมาคนที่ห้าก็จะเป็นดาเรบิน โดยบรินนี่กลับมารียูเนียนกับทางฟันเกากันอีกครั้งถูกยกคาดกันว่าจะเป็นการสัญญาที่พาแมนยูนั้นฟื้นคืนชีพได้อีกครั้งทว่ามันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลยและจริงอยู่ที่ตัวเขาเองก็เป็นนักเตะที่ไม่เลวเลยแต่การเข้ามาของโจเซ่ มูรินโญ่และแท็กติกของเขานั้นมันไม่เหมาะสมกับทางเซนเตอร์ตัวเล็กๆแบบเขาซึ่งท้ายที่สุดแล้วบรินก็จะเป็นต้องย้ายไปกลับทางอาแจ็คนะฮะและก็เป็นกำลังหลักสำคัญของพวกเขามาโดยตลอดณเวลานี้ และสุดท้ายนะผมก็จะเป็นคนที่หกนะฮะทิโมธีโฟซูเมนซ่า โดยผลผลิตจากอะคาเดมี่ของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมรายนี้ย้ายมาเมื่ออายุ สิบหก ปีโฟซูเมนซ่าคนนี้ได้ลงเล่นไปถึง ยี่สิบเอ็ด เกมภายใต้การคุมทีมของฟันเก่าแต่หลังจากนั้นกลับได้โอกาสรวมทุกรายการไปเพียงแค่ เก้า นัดเท่านั้นเพราะอาการบาดเจ็บก่อนจะถูกปล่อยตัวไปให้กับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเมื่อปีที่แล้วนั่นครับ นี่ก็เป็น หก คนที่ย้ายมาพร้อมลุคชอในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งบางคนก็ปังบางคนก็พังนะฮะตามๆกันไป และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโลสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ